สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีเอ่อกุขอโทษค่ะ ราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รับชมได้นะคะ ก็ขออภัยนะคะ อาจจะ ทิ้งช่วงนะคะ หลังจากที่อัปเดตของราศีอื่นๆนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งช่วงของราศีมังกรเอาไว้นะคะ นานหลายวันพอดีว่าติดเดินทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีงานเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ภุ้นชิ่เดินทางต่างประเทศ แทบทุกเดือนนะคะ แทบทุกเดือน เพราะฉะนั้นอาจจะ ยุ่งๆเหนื่อยๆหน่อยนะคะ กับการเดินทางนะคะ พยายามปรับตัวเพื่อให้ตัวเองชินอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงของชาวราศี มังกรนะคะ มังกรลัคนามังกร ในช่วงตุลาคมนะคะ ดูกันจ้า เริ่มเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ต่อมา สี่ดาบ เอ๊ะ การงานมีปัญหาอยู่หรือเปล่าคะ ทีแรกมันก็ดูดูดูพุ่งมากเลย ดูปังมาก แล้วอยู่ๆมันมันติดค้างเนาะ ติดขัดนะคะ ไพ่แปดดาบนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ Ace of Cups สองเหรียญ Two of Pentacles นะคะ Nine of Cups นะคะ Nine of Wands นะคะ Six of Cups นะคะ หกถ้วยนะคะ สองดาบ สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรนะคะ ในในเดือนนี้นะคะ ความคิดของคุณตอนนี้คุณกำลังสับสน กับการตัดสินใจเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเหมือนทำตัวไม่ถูก วางตัวไม่ถูกกับสิ่งที่คุณได้รับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงมานะคะ หลายๆท่านนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความฝันนะคะ ชอบจินตนาการชอบวางแผนนะคะ จะมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเอง ได้รังสรรค์ผลงานประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆออกมานะคะ เอ่อ เหมือนจริงๆชาวราศีมังกรน่าจะค้นพบเส้นทางที่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับตัวเองที่สุดนะคะ แต่ว่าพอปัจจุบันนี้สิ่งที่ภุ้นชิ่เห็นขึ้นมา มันเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนคุณรู้สึกแย่ รู้สึกผิด รู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในความรู้สึกของคุณ แล้วมันยังไม่ได้รับการปลดล็อกทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีสมาธินะคะในการใช้ชีวิตมีสมาธิในการทำงานต่างๆได้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการแก้ไข นะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขนิสัยส่วนตัวแก้ไขในปัญหาต่างๆที่มันสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะคะและที่สำคัญอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีการตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะทำให้ดูเป็นคนที่มีความนิ่งมากขึ้นดูมีความมั่นคงในภาวะอารมณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะก็เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะไม่ได้เป็นเดือนที่มีการติดลบแย่ใดๆแม้ว่าความรู้สึกของคุณมันสับสนนะคะเหมือนเหมือนงงงงงกับ สิ่งที่รับรู้ข้อมูลมานะคะหรือว่ายังยังสับสนกับการที่จะ handle กับปัญหาตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะถ้าเป็นดวงการงานของชาวราศีมังกรนะคะ หลายท่านนะคะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันใช่ไหมนะคะสองเหรียญนะคะเป็นเป็นอาจจะมีทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณรังสรรค์ออกมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ อาหารเครื่องดื่มงานสายการบริการนะคะแล้วก็ด้านศิลปะด้วยนะคะในตรงนี้คุณค่อนข้างจะจัดสรรทุกอย่างได้ลงตัวนะคะ มีความสุขนะคะมีความสุขกับผลงานที่เกิดขึ้นมีความสุขกับธุรกิจส่วนตัวของตัวเองแต่ก็ไม่สามารถที่จะทิ้ง อีกหนึ่งอาชีพนะคะที่คุณ handle อยู่ได้นะคะในส่วนนี้นะคะการงานของชาวราศีมังกรนะคะว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นยอดนักขายไหมเป็นคนที่แบบกระตือรือร้นนะคะกระตือรือร้นในเรื่องของการทำมาหากินการการพัฒนา skill ในการทำงานของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ทำให้คุณค่อนข้างจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะกับบทบาทการทำงานนะคะในตรงนี้นะคะหลายๆท่านนะคะค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นใจในเรื่องงานแต่อยู่ๆมันเกิดการสะดุดติดขัดนะคะไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะสิ่งที่คุณ handle ไปได้ด้วยดีเนี่ยมันมัน มันมันอาจจะติดปัญหาในเรื่องของเอกสารที่ไม่ผ่าน หรือออเดอร์อะไรบางอย่างถูกตีคืนกลับมาทำให้คุณเกิดความเสียหายในเรื่องของเงินการลงทุนหรือว่าสภาพคล่องทางการเงินมันไม่มีการหมุนขึ้นมานะคะในส่วนนี้นะคะชาวมังกรก็เลยค่อนข้างแบบเครียดนะคะมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะกับบุคคลที่ ที่มีอำนาจบารมีสูงมากๆนะคะ The Emperor นะคะจะเป็นบุคคลที่สามารถให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นการเข้าไปนะคะเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะเข้าไปบอกในสิ่งที่คุณต้องการนะคะทุกอย่างถึงจะได้รับการปลดล็อกแก้ไขทีนี้ในเรื่องงานนะคะเพิ่มเติมว่าหลายๆท่านนะคะ คุณกำลังต้องการนะคะต้องการในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ต้องการการผ่านการสอบการประเมินการแข่งขันหรือรวมไปถึงในเรื่องของการบรรจุงานด้วยคุณจะได้รับข่าวดีในส่วนนี้นะคะจะมีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานขึ้นมานะคะเพราะนั้นต้นร้ายปลายดีนะคะตอนต้นเครียดนะคะกับการหาทางออกแต่ในช่วงของปลายเดือนสิงห์ขอโทษค่ะปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะจะเป็นจังหวะที่ ทุกอย่างถูกจัดสรรให้ลงตัวถูกวางแผนให้มันนิ่งมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ จะไม่มีปัญหาเข้ามารบกวนการทำงานของชาวราศีมังกรได้อีกต่อไปนะคะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะพลังงานต่อจากนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะของชาวราศีมังกร อืมคำว่าดูแลเกิดขึ้นนะคะ อย่ามีลูกหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ตัดขาดนะคะ โอเคเข้าใจละมันเหมือนคุณมีภาระใช่ไหม หลากหลายมากๆที่เข้ามาเกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติพี่น้อง นะคะเนี่ยคำว่าดูแลนะคะอืมคำว่าดูแลมันเป็นสิ่งที่มันเริ่มจะมีการตัดขาด นะคะตัดขาดเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะดูแลตรงนี้ไม่ไหวนะคะอยากจะปล่อยวางอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเองอยากจะมาโฟกัสกับธุรกิจเพราะว่าหลายท่าน ทำงานสร้างรายได้มาก็ไม่ได้เป็นของตัวเองเหมือนคุณจะต้องเอาไป support ในการแก้ปัญหาของคนในครอบครัวอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะร้อนๆหนาวๆคือไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะอยากจะมีการปรับตัวปรับปรุง สิ่งที่อยู่รอบตัวรอบข้างให้ดีขึ้นนะคะแล้วมีใบนี้ขึ้นมาก็เลยอยากจะทำนายถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้หลายท่าน คุณอาจจะเป็นคนที่เต็มที่นะคะกับเพื่อนร่วมงาน connection นะคะก็คือให้ใจเขาไปเต็มร้อยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการถูกหักหลังการถูก discredit นะคะ เหมือนคนที่อยู่รอบตัวคุณคือคนที่สวมหน้ากากเข้าหาคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เป็นการตื่นรู้จริงๆว่าใครคือมิตรแท้ใครคือมิตรเทียมใครคือคนที่สามารถผลักดันการงานของคุณได้หรือใครที่เข้ามาหวังเพื่อเกาะนะคะในเรื่องของตำแหน่งเกาะบารมีของคุณเพียงเท่านั้นนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชัดเจนมากๆนะคะของชาวราศีมังกรนะคะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของการเงินกันนะคะในเรื่องของการเงินนะคะคุณอาจจะเคยอยู่ในจุดของการหมุนเงินนะคะ ถ้าคุณตัวคุณเพียงลำพังเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินหรอกแต่ว่ามีคนมาช่วยแบ่งใช้เงินนะคะได้ได้มาก็จะต้องแบ่งนะคะเพราะอันนี้ตกอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวญาติพี่น้องนะคะจะต้องคอยไป support เขา ไม่เคยหยุดหย่อนเลยนะคะทำให้คุณไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้ มันนะคะการที่คุณยอมเสียสละออกไปเพราะด้วยความรักนะคะเพราะด้วยความจริงใจนะคะแต่มันก็มีด้านเสียอยู่นิดนึง ก็คือว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตของตัวเองได้ไม่สามารถที่จะออกไปมาจาก จุดเดิมๆได้นะคะทำให้ชาวราศีมังกรค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยสับสนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรดีกับกับสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่แล้วอยากจะเบรกบ้างอยากจะ ตัดขาดบ้างนะคะค่อนข้างอึดอัดใจพอสมควรในการเงินนะคะทีแรกมันก็มันก็เริ่มดีขึ้นแต่อยู่ๆนะคะมันช็อตสินะคะเนาะมันมีความช็อตขึ้นมานะคะมีความติดขัดในเรื่องของการลงทุนไปเช่น เหมือนของสินค้ามันค้างสต็อกมันขายไม่ออกนะคะมันเริ่มประสบปัญหาอะไรบางอย่างแล้วทำให้สภาพคล่องทางการเงินของชาวราศีมังกรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตอนนี้มืดแปดด้านมากๆนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ Nine of Cups นะคะจากคู่รักนะคะ ครอบครัวของคู่รักนะก็ได้เช่นเดียวกัน คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่จะ support ที่จะช่วยเหลือนะคะที่จะปลดเปลื้องความทุกข์หรือว่า ให้ความฝันของคุณนะคะกลายเป็นเรื่องจริงก็ได้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น จากคนที่เป็นครอบครัวเป็นคู่รักนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะหรือว่าชาวราศีมังกรจะเป็นลักษณะว่าต่อให้คุณเจอเรื่องราวปัญหาทางการเงินคุณก็จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นความมั่นคงในชีวิตของตัวเองนะคะเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนที่สดใสมากๆนะคะโอเคมาดูเรามาดูกันในส่วนของดวงความรักนะคะจะเป็นยังไงใน part นี้นะคะขออนุญาตเริ่มที่คนโสดก่อนในดวงคนโสดของชาวมังกรนะคะเป็นยังไงนะคะสองเหรียญขึ้นมานะคะคนโสดคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อืมจะเรียกว่าชัดเจนไหมก็ไม่ชัดเจนนะคะมากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่แฟนหรือว่าหลายๆท่านเคยเจอเหตุการณ์ของการแบบ ถูกนอกใจอ่ะสองเหรียญคือคือถูกหลอกนะคะคุณรักเขาเขารักคุณเพราะผลประโยชน์เขารักคุณเพียงเพราะโปรไฟล์นะคะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ช่างเลือกมีการเปรียบเทียบระหว่างคนนั้นกับคนนี้เป็นอย่างไรนะคะแต่คุณน่าจะมีคนที่อยู่ในใจหรือแพ้ทางนะคะเป็นลักษณะของความอ่อนโยนความน่ารักความสดใสนะคะในช่วงเวลานี้นะคะคุณยังติดค้างกับเรื่องราวในอดีตอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่านะคะเพราะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วคนที่อยู่ในความทรงจำของคุณนะคะอยากจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นอยากจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นเหมือนคุณได้รับรู้ข้อเท็จจริงข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะของบุคคลคนนั้นแล้วทำให้เกิดความกระจ่างชัดแต่ว่าในใจของคุณเนี่ย อาจจะเป็นความสับสนตรงที่ว่า ทำยังไงอ่ะทำยังไงที่จะเข้าไปถึงจุดนั้นทำยังไงที่จะไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ทุกอย่างได้เหมือนคุณกำลังรวบรวมความมั่นใจนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะสำหรับชาวมังกรจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของความรักขึ้นมานะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ อืมพบรักนะคะกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ เข้ามาเสริมดวงคุณเข้ามาเสริมบารมีให้กับคุณนะคะเพราะคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีบารมีสูงมากไม่ว่าจะด้วยเป็นความสามารถความรู้หรือว่าจุดกำเนิดในเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆของเขานะคะจะคอยหนุนนำทำให้ตัวคุณสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้นะคะแต่ว่าถ้า ถ้าถามว่าคุณ handle ทุกอย่างเพียงลำพังเนี่ยมันไปได้ไหมไปได้แต่มันไม่สุดนะคะมันค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะในเหตุการณ์ทางความรักนะคะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกระหว่างเก่ากับใหม่แฟนเก่ากับคนที่เข้ามาใหม่คุณจะเลือกใครนะคะ อืมทุกอย่างนะคะคุณน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะน่าจะเลือกคนที่มีความอ่อนโยนมีความจริงใจนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ ในเรื่องของการเป็นเนื้อคู่ด้วยนะคะหกถ้วยก็คือตัดกันไม่ขาดใบนี้ตกอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวนะคะประมาณว่าครอบครัวเลือกใครนะคะใจของคุณก็ไปทางนั้นด้วยเหมือนกันนะประมาณนี้นะเหมือนเหมือนไม่อยาก ไม่อยากที่จะมีความคอนฟ lict นะคะกับคนในบ้านด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักคุณอยากมีครอบครัวนะคะอยากแต่งงาน นะคะอยาก มีความเพียบพร้อมนะคะแล้วก็ อยากได้รับการยอมรับจากคู่รักนะคะก็เป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้สมหวังนะคะใครที่รอคอยนะคะแฟนเก่าติดต่อกลับมาหรือรอคอยการคืนดีกันเดือนนี้ก็จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะค่อนข้างจะเป็นความรักที่จากความเปราะบางนะคะกลายเป็นความมั่นคงนะคะเชื่อใจต่อกันนะคะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงความรักสถานะที่ไม่ชัดเจนชาวราศีมังกรนะคะเป็นยังไง สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะจุดเริ่มต้น มาจากการปรึกษาหารือการช่วยเหลือกันทางธุรกิจ นะคะ อาจจะเจอกันในเรื่องงานนะคะเป็นความรู้สึกของการถูกชะตาถูกตาต้องใจกันนะคะแต่ความรักมันมันค่อนข้างฝืดมากค่อนข้างเดินช้ามากเพราะประสบปัญหานะอันนี้มีเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เข้ามานะคะอาจจะ อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่หวังดีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะที่ทำให้คุณทั้งคู่เกิดความเข้าใจผิดต่อกันนะคะไพ่หกถ้วยนะคะกับอัศวินถือไม้เท้าแฟนเก่าอ่าแฟนเก่าเข้ามานะคะวุ่นวายนะคะทำให้ทุกอย่างมันมันมันหนักมันเหนื่อยไปหมดเลยหรือตอนนี้นะคะหลายๆท่านเริ่มรับรู้ข้อเท็จจริงนะคะเริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วมันเป็นความรู้สึกของความรู้สึกผิดความรู้สึกแย่กับการตัดสินใจในอดีตของตัวเองที่มีการตัดสินใจแบบผิดพลาดหรือประเมินเหตุการณ์ทุกอย่างคือ ผิดไปหมดเลยนะคะ คุณค่อนข้างจะมืดแปดด้านอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในในเหตุการณ์ทางความรักมันจะคลี่คลายนะคะนะจากสิ่งที่ไม่คุยกันไม่สื่อสาร นะคะหรืออาจจะยุติทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะคะ ขอโทษค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะจะเป็นพลังงานของการดูแลเอาใจใส่ นะคะการหวนคืนกลับเข้ามาในรูปแบบของการ ดูแลกันมากขึ้นนะคะพยายามแบบฮีลใจกันมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นในเรื่องของความเป็น The Emperor นะคะอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจกันด้วยเช่นเดียวกันในตรงนี้มีมีมีพระราชาแล้วก็ บุคคลคนหนึ่งนอนอยู่บน อยู่บนเตียงนอนอยู่บนบัลลังก์ของพระราชาเปรียบเสมือนว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะดูแลคนคนนี้อยากจะทนุถนอมคนคนนี้หรือคนคนนี้อยากจะทำแบบนี้กับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะเรื่องราวสลับกันได้หมดนะคะ ขออนุญาตดูนะคะความรู้สึกของคนที่คุณคุยด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง ไพ่ Strength เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความในใจความรู้สึกอะไรออกมามากนักเป็นยอดนักสู้นะคะเป็นคนสู้ชีวิตนะคะแล้วก็ชีวิตก็สู้กลับด้วยนะเหมือนคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากๆเลย Queen of Pentacles นะคะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีนะคะเป็นคนเก่งมากแล้วก็ระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะทำไมเขาปิดกั้นกับคุณล่ะคะชาวมังกร <laughs> นะคะเขาค่อนข้างจะปิดกั้นกับคุณเหมือนกันหรือว่าเข้าถึงยากนะคะตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าความเคลื่อนไหวของเขานะคะชีวิตความเป็นไปของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะเหมือนเหมือนเข้าถึงยากมากขึ้นนะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไง คนคนนี้ไม่สามารถที่จะหนีจากคุณได้ความสัมพันธ์มันเป็นในเรื่องของความเป็นเนื้อคู่แต่ตัวเขาจะเป็นฝ่ายที่จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์เขาจะอยู่นิ่งๆเฉยๆอยู่ในที่ของเขาอาจจะเป็นหน้าที่ของคุณแล้วแหละนะคะที่จะต้องเข้าไปนะคะดูแลเอาอกเอาใจนะคะแสดงความจริงใจแล้วก็ที่สำคัญ The Emperor มาอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับคุณพ่อเกี่ยวกับคุณแม่นะคะเขา เหมือนเขาอาจจะอยู่ในครอบครัวที่เข้มงวดนะคะแล้วก็เหมือนอารมณ์ลูกรักนะคะ <laughs> คนโปรดของครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของตัวเองในในการเข้าไปขอความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ ความรักสถานะคนมีคู่นะคะชาวมังกรจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะก็ ความสัมพันธ์กระท่อนกระแท่นกันมานานมากนะคะสองเหรียญนะคะคุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่สามารถ support นะคะคู่รักคุณเนี่ยสามารถ support ทางการเงินทางการงานของคุณได้นะคะหรือว่าเป็นการแบบคนละไม้คนละมือค่ะพยายามพยายามสร้างชีวิตด้วยกันแต่ปัญหาในความสัมพันธ์นี้คือมาจากในเรื่องของการหูเบานะคะสองดาบนะคะไปฟังความของคนอื่นมากจนเกินไปโดยที่ไม่รับฟังนะคะ ความคิดเห็นของคู่รักของกันและกัน แล้วมันส่งผลถึงการมีเรื่องราวที่มันฝังใจในความสัมพันธ์นี้ ในตรงนี้มีเกี่ยวข้องกับแฟนเก่า คนรักเก่า หรือบุคคลที่ไม่ปรารถนาดีต่อความสัมพันธ์นี้และพยายามสร้างสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นมาทำให้คุณทั้งคู่อาจจะทะเลาะกัน เข้าใจผิดกันและมีการบล็อกนะคะ การการบล็อกการปิดกั้นนะคะ ไม่คุยไม่เจอหน้าหลีกหนีกันไปนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาแล้วความจริงมันจะถูกเปิดเผยอะไรถ้าถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือใครที่ถูกกลั่นแกล้งในความสัมพันธ์นี้จะได้รับความยุติธรรม นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือในเรื่องของการฮิวใจกันเกิดขึ้นนะคะไพ่อัศวินถ้วยคือการฮิวใจ การดูแลรักษาความรู้สึกของกันและกันนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรนะคะ จะเปลี่ยนแปลงจุดบกพร่องในตัวเองในเรื่องของนิสัยส่วนตัวทัศนคติความคิดหรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของความรักคือถ้ามันเคยชะงักนะคะ เคยหยุดเคยทะเลาะกันจะคืนดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาจจะมีการเดินทางไกลร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการง้อการขอคืนดีหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อยากจะใช้ชีวิตดีๆร่วมกันขึ้นมานะคะไพ่ The Emperor นะคะ มันหมายถึงความมั่นคงนะคะ การลงหลักปักฐานในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ยังไงต่อนะคะ Queen of Swords คนนี้มีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะ โอ้ไม่กล้าตุกติกเลยนะไม่กล้าหืออืออะไรเลยนะ <laughs> คุณ เขาเอาคุณอยู่นะเนี่ย อืมเขาครองหัวใจคุณได้นะ เขาทำให้คุณกลายเป็นแบบอารมณ์ลูกแมวนะ <laughs> จากราชสีห์กลายเป็นลูกแมวเนาะ คนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลในชีวิตของคุณนะคะในในทุกๆด้านนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะหยุดที่เขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะจะได้รับการ ปรับความเข้าใจนะคะการคืนดีในความสัมพันธ์และมันก็จะมีแต่ความมั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะจากกันไปนะคะภุ้นชิ่ขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนดูดวงนะคะศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะตุลาคมนี้นะคะเปิดขึ้นมาเพียงหนึ่งคอร์สเรียนเท่านั้นนะคะชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่พื้นฐานนะคะเพื่อสร้างอาชีพนะเพราะฉะนั้น เนื้อหาที่จะสอนให้นะคะค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะคะจนเอาไปเอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะการันตีในส่วนของความแม่นยำเพราะว่าทุกๆความรู้ที่นำมาถ่ายทอดให้นะคะจะมาจากประสบการณ์ของการทำงานจริงๆนะคะที่ record เป็นสถิติเอาไว้นะคะ วิชานี้นะคะคอร์สนี้เปิดสอนในวันเสาร์ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสถานที่เรียนนะคะจะอยู่ตรงอาคารพร้อมพันสามนะคะตรงยูเนียนมอลล์นะคะ สำหรับใครที่สนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะในการเรียนด้วยกันนะคะ หรือใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อจองคิวได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ